จังหวัดสุรินทร์กลุ่มเด็กและเยาวชนบ้านไผ่สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่อำเภอรัตนบุรีกลุ่มเด็กๆน้องๆหนูๆเยาวชนบ้านไผ่ได้ลงพื้นที่จริงโคกหนองนาเกษตรอินทรีย์เพื่อการเรียนรู้ทักษะภูมิปัญญาท้องถิ่นถือเป็นการเรียนการสอนด้วยประสบการณ์จริงของหลักแนวเศรษฐกิจแบบพอเพียงตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า นายเพียรชัยวงศ์เลิศครูชำนาญการและกลุ่มเด็กและเยาวชนบ้านไผ่จำนวนยี่สิบคนหลังช่วงโรงเรียนพักการเรียนการสอนในห้องเรียนจริงได้จัดกิจกรรมโครงการเยาวชนรักบ้านไผ่สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยนำเด็กๆกลุ่มเยาวชนลงพื้นที่ศึกษาประสบการณ์จริงที่โคกหนองนาเกษตรอินทรีย์หมู่ที่เก้าตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ในเนื้อที่สามไร่ที่ปลูกพืชผสมผสานต่างๆสลับกับการขุดบ่อเลี้ยงปลาและปลูกข้าวนาปรังน้องๆและเด็กกลุ่มเยาวชนบ้านไผ่ได้ร่วมกันถอนต้นวัชพืชในแปลงข้าวโพดจากนั้นก็ร่วมกันเก็บแตงโมสร้างความตื่นเต้นของเด็กๆเป็นอย่างยิ่งโดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้มีนายนครินทร์กองทุนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไผ่พร้อมด้วยนางจารุณีแก่นจักรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไผ่และนางอมรรัตน์ศรีบุญเรืองผู้อำนวยการสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์รัตนบุรีร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้เพื่อให้กลุ่มเด็กและเยาวชนบ้านไผ่นั้นได้นำไปใช้และปฏิบัติต่อไปในอนาคต จากนั้นนายนครินทร์ได้พาแตงโมลูกแรกในไร่ที่กลุ่มเด็กและเยาวชนบ้านไผ่เก็บมาจากไร่สร้างความตื่นเต้น ตบมือลุ้นแตงโมลูกแรกที่นำมาผ่าและชิมรสชาติแตงโมของที่ปลูกขึ้นในครั้งนี้ News ยี่สิบสี่ บุญเรืองเกษรจันทร์ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน